นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผม ในชั่วโมงที่3นี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของทักษะการส่งบอลนะครับผมการส่งบอลคืออะไรครับคือการเตะบอลนะครับใช้เท้าของเรานะครับเตะไปที่ลูกฟุตบอลนะครับผม โดยมีเป้าหมายคือให้เพื่อนที่อยู่ในทีมนะครับการส่งบอลนะครับที่แม่นยำนะครับผมคือการใช้เท้าเตะไปในจุดที่ถูกต้องนะครับลักษณะของการเตะบอลที่ดีนะครับหนึ่ง นะครับบอล นะครับ ต้องรู้ก่อนว่าส่วนของบอลคืออะไรบ้างนะครับ บอลนะครับจะมีลักษณะเป็นลูกกลมๆนะครับผมนักเรียนต้องเตะให้โดนช่วงหลังบอลและกลางบอลนะครับโดยใช้เท้าเตะไปที่หลังกระแทกไปที่บอลเพื่อให้บอลไปข้างหน้านะครับการวางเท้าถูกต้องคือการบิดปลายเท้านะครับให้เป็น นะครับเป็นด้านข้างเท้าด้านในนะครับนี่คือประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเตะไปที่บอลนะครับผมลักษณะการเตะในการวางที่บอลนิ่งๆนะครับผม ถ้าเราเตะนะครับถึงการวางเท้าหลักต้องวางเท้าไปถึงบอล อันดับแรกเลยเท้าหลักต้องถึงบอลนะครับเท้าที่สองนะครับที่จะเตะบอลคือการบิดปลายเท้าไปด้านข้างนะครับบิดเท้าด้านข้างเพื่อให้แกนด้านข้างนะครับเตะไปที่บอลอันดับที่สามคือการเบี่ยงเท้าไปที่บอลนะครับเบี่ยงไปข้างหน้านะครับเพื่อให้บอลนะครับเคลื่อนหรือนะครับมุ่งเป้าหมายคือไปที่เพื่อนของเรานะครับผมลักษณะการเตะบอลที่ถูกต้องนะครับ ก้าวเก่งเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงขาตามนะครับนี่คือแบบถูกต้องนะครับผมเอาส่งมานะครับ ดูใหม่รอบนะครับ ก้าวเท้าหลักไปถึงบอลบิดข้อเท้าเกร็งข้อเท้าเหวี่ยง ทั้งขาเวลาเหวี่ยงทั้งขานะครับผมแล้วโปโลเท้าตามไปนะครับนี่คือหลักการที่ถูกต้องนะครับผม ขอบอลดูตัวอย่างนะครับดู พร้อม ช้าๆนะเริ่ม ก้าวมาจับบอลให้นิ่งก่อน จับบอลให้นิ่งก่อนเท้าหลังให้วาง ช้าๆช้าๆก้าว ก้าว บิดบอลบิดเท้าแปรบอลก้าวเหวี่ยงโปโลตาม อายุ นะครับลักษณะการจับบอลนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบคือ1จับบอลด้วยข้างเท้าด้านในก็คือใช้ข้างเท้าด้านในแตะไปที่บอลเบาๆนะครับเพื่อให้บอลอยู่กับที่2คือการเหยียบบอลนะครับคือการเมื่อบอลมาปุ๊บใช้ปลายเท้ายืดออกไปนะครับแล้วก็เหยียบไปที่บอลให้บอลนิ่งนะครับซึ่งการเหยียบบอลเนี่ยส่วนมากจะใช้ในกีฬาฟุตซอลเป็นหลักมากกว่านะครับแต่ฟุตบอลใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับถ้านักเรียนฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆก็จะมีความสามารถในด้านนี้เหมือนกันนะครับลองดูครับเริ่ม ใช้ข้างเท้าด้านใน ข้างเท้าด้านในแตะที่บอลนะครับให้บอลหยุดแล้วก็ก้าวเท้าให้ถึงบอล ก้าวเท้าหลังให้ถึงบอล ใช้การเหยียบบอลใช้เหยียบจับบอลด้วยการเหยียบ บอล นะครับ นี่คือเรื่องของทักษะการแปบอลนะครับ นักเรียนฝึกซ้อมนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนฝึกซ้อมเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเพื่อนนะครับ นักเรียนสามารถฝึกซ้อมกับการเตะอัดกำแพงก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยก็หาพื้นที่ที่เป็นด้านบ้าน บริเวณด้านข้างบ้านนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เล่นกับลูกฟุตบอลบ่อยๆนะครับ ถ้านักเรียนฝึกแปบอลเยอะๆเนี่ยนักเรียนจะมีทักษะในเรื่องของการส่งบอลหรือการพาสบอลที่ดีทำให้เหมาะกับการเล่นกีฬาประเภทฟุตบอลมากขึ้นนะครับ ผมในชั่วโมงที่2นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ